สวัสดีครับ วันนี้คนมีตังจะมาประกาศรับซื้อเหรียญหนึ่งบาทรัชกาลที่เก้านะครับ ซึ่งจะมีลักษณะดังต่อไปนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูแล้วก็จะให้ช่องทางการติดต่ออยู่ท้ายคลิปนะครับ ด้านหน้าครับ ด้านหน้าจะเขียนว่า ภูมิพลอดุลยเดช เป็นในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ฝั่งนี้จะเขียนรัชกาลที่เก้าครับ ด้านหน้าครับ จะมีขีดขีดอย่างนี้ครับ ส่วนด้านหลัง ด้านหลังจะเขียนว่าประเทศไทย ก็จะมีพศบอกนะครับ นี้หนึ่งบาท เป็นรูปพระเจดีย์นะครับ ถ้าที่เราจะรับซื้อนะครับ เหรียญละ หนึ่งพัน บาท จะต้องแบบพลิกกลับมาแล้วเป็นเสียนตรงนะครับ พลิกกลับมาแล้วเป็นเสียนตรงแบบนี้นะครับ ปีพศอะไรก็ได้ครับ แต่ต้องเป็นพระเศียรตรงนะครับ เหรียญแบบนี้ครับ ถ้าใครยังไม่มีก็ติดตามไว้ก่อนก็ได้ครับ มีแล้วค่อยมาขายครับ ผมให้เหรียญละ หนึ่งพัน ครับ เหรียญละ หนึ่งพัน บาท ช่องทางการติดต่อก็อยู่ท้ายคลิปนะครับ ผมจะใส่ ไอ ดี ไลน์ ไว้ให้ แค่พลิกกลับมาแล้ว หัวกับก้อยขึ้นมาทางเดียวกันครับ รับซื้อ หนึ่งพัน ครับ ใครมีแอดไลน์แล้วก็ส่งรูปมา แล้วผมจะต่อกลับไปครับ ท้ายคลิปครับ ไอ ดี ไลน์ ท้ายคลิป สวัสดีครับ